ไม่เปลี่ยนเลยนะ
มาครับเพื่อนๆเห็ดโคนวันที่2นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ นี่ มังเอาให้แล้ว อันนี้ดอก ค่อมไปทาง ไปเจอแล้วก็บานนะครับ บานนะครับ ตรงนู้นมีกระจุกนะครับ เดี๋ยวเพิ่งรอก่อน ก็ ตรงนี้มีไหมดูทั่วยัง
เดี๋ยวให้บิสถ่ายก่อน
นี่กระจุกหนึ่งครับ ไม่ต้องใส่มันตัดแต่ง อันนี้มองยากนะครับเดี๋ยว แยงแคะก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยมารวมกองให้เยอะนะครับมันค่อนข้างจะรกนะครับ
มี
ตอนดูป๊อปน่าจะมีอีกพวกนะครับเพื่อน ผมมีตะกร้าด้วยฮะ ทำหมดเนี่ย
หนามทั้งนั้น
มีดอกใหญ่นะครับ คอมมา ไอ้ย่ามาถอยปะ อ๋อไอ้ต้นไอ้นั่นกากอง ได้ปะป๊อป เป็นศอกครับ บานแล้วครับอันนี้น่าจะขึ้นกับเมื่อวานเนี่ย ติดอะไรรากอะ โดน
ข้างหลังนี้อีกนี่
ไม่ ตูม ไหนฮะ
เออใช่อยู่แน่นะ
จะเปิดไฟแช็กไหม นะ
ฮะ
เปิดไฟแช็กไหม
ใช่ป่ะ
ใช่ นี่ตรงนี้ใช้แตกๆนี่ฝั่งนี้นั่นงัดดิ ใช่หมดแล้วนะ นี่ดอกใหญ่ด้วย <laughs> ดันอยู่แล้วตูม เดี๋ยวต้องหาดูแล้วครับ
อุ้ย อะไรดังกรอบ เดี๋ยวบอกนะ
มาต่อครับ
ไม่เหรอ
ร้อน ไม่เกิน สวยๆเลยครับขาวๆจั๊วๆ ฮะต่อ ช่วงโฆษณาครับข้ามมาดูเห็ดตูมฝั่งนี้หน่อยครับ หลายกระจุกมากครับไปไม่ถูกเลยไปตรงไหน สามกระจุก
น่าดูดิ
เดี๋ยวไป
ขาโคตรยาวอ่ะ
นี่ครับข้ามฝั่งนู้นไม่ต้องส่องไปมา นี่ <laughs> ยาวจริง <laughs> เกือบศอกนะครับนี่ได้กระจุกใหญ่แล้วครับ โอเคครับ กลับมาที่
อย่างแรกเลย
ช่องแรก ดินดีนะนี่เนาะ ดินมันร่วนซุยดิแต่รากไม้มันเยอะ เป็นไงบ้างเขื่อน เขื่อนช้าแล้วกลับไปที่เห็ดตูของนู้นอีกนะ โอ้รากโคนแตกโอ้โหนี่ใหญ่ มันแตกนะ
มันดูอยู่ในดินอีกประมาณ2 นิ้วอ่ะ
ดินมันนิ่มไง ตรงนี้ลองแบบนี้ดิมันเปิดจะมี ระวังระวังเจอหนาม มีปะ คนนี้ขาดมันละเกิน
มี
เนาะแก้มันกัน ครับ นั่นแหละมันอย่างนั้นสวยงาม ชมพักเบรกครับกลับไปที่เห็ดตูมมาอีกรอบครับ โอ้โหดอกใหญ่นั่นสวย กลับมาที่เห็ดตูมครับ เพราะว่าเราต้องมีหลงเยอะกันมาแหละ นี่เพื่อนข้างในนู้น เยอะครับมันกำลังขึ้น มันเป็นติดชายไร่ข้าวครับข้าวเขาเรียกข้าวไร่ อยู่ลึกเลยนะครับ กลับเทศบาลอีกรอบครับป๊อปเป็นไงบ้างทางนู้น
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดยัง นะ
นั่นเลย สังเกตการณ์
เรามองไปไกลๆเพื่อ
เฮ้ยนุ่น
ใช่ปะ
ตูมๆเลยอะ
เหรอ
โอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ดินั่นนะ
ไหนพี่เข้าไปดูได้ไหม
ใช่แหละ
ไกลไหม
เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนดีกว่า
แวะไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
พี่เก็บของก่อนนะ
นี่ฮะกองแรก
วะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ตูมๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหน
เพียบเลยเนี่ย
เออว่ะ
ไหน บอกแบกเอาแบกให้ดีดิให้เข้าไปถ่ายได้ง่ายๆนะ แบกให้มันพอแบบ
อ่ะเดี๋ยวพี่ถือมีดพี่ก่อน
ปักไว้ก่อนข้างๆเห็ดนะ ระวังขันมาเหยียบนะ
ขี่ต้องออกลงแล้วล่ะ
นะครับ กลับมาที่เห็ดบานนะครับ
โอ้ยังดีเนาะ หมาน
เป็นใหญ่เป็นใหญ่
หมานพี่ชาย
โอ้โหขา เป็นศอกของแท้ เคินคืบฮะ ผมเข้าเขื่อนนายช้า นายช้าเราไปเห็ดตูมก่อนนะ
ต้องวันนี้เดี๋ยววันแตก
นายมาไปก่อนเราไปเห็ดตูมก่อน กลับมาเห็ดตูมครับเพื่อน
ไอพี่มันจะไม่เห็น
ครับ
เน่า
เป็นไงบ้างครับ ตรงนี้ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมสต็อปแป๊บนะครับเดี๋ยวผมถางทางเข้าไปให้มันได้เหลี่ยมดีๆก่อนแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ครับ ครับเพื่อนๆจากเมื่อกี้ผมถางเข้ามาแล้วครับมาเจอกระจุกที่บอก
โอ้ เล่นนะ
เป็น เห็ดตูมนะฮะ ปั๊บลุย สโลว์ เพื่อน สวยๆนะครับดอก ลึกๆหน่อยลึกหน่อยดีๆ
เฮ้ย ไม่ใช่ผู้ชำนาญด้วย
อ๋อโอเคแล้วนั่นแหละ เรียนดู กำลังค่อมๆนะ
มีบอกแค่ เพื่อนทางนี้มีบอกทางนี้
ระวังระวังโดนนู้นเอาขึ้นนั้นก่อน ขึ้นหมดเลยได้ป่ะตรงนั้นนะ ตีวงฝั่งนู้นไปข้างบน ตีวงข้างบนก่อนเออ อย่าเพิ่งงัด วงข้างหลังได้ปะ ได้ตรงของดอกนะได้อยู่นะ
โอ้โห
คืนเข้าไป ดอกไม่ใหญ่นะ
ดอกกลางนะ
เฮ้ยกลางดีแล้ว เราพักออกได้ไหมกิ่งเนี้ยเกะกะที่มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งพี่นี่พักออกดินั่นน่ะกิ่งนั้นน่ะปลายมืดมืดไง
เนี่ย
นี่ข้างล่างเนี่ย
เนี่ย
นี่เออ งาม
คนละส่วนกัน
ดอกใหญ่นะยาวนี่นะโหสุดยอดเลย คือทุกดอกเลยนะ อันนี้จุกเดียวเลยตรงนั้นนะ4 ดอก5 ดอกนะ นั่นแหละ สวยงาม
ครับ
ไม่เป็นไรหักมันก็ถึงเจ้ามาแล้วพอดีแล้วไม่ต้องหักเจ้า ดอกสุดท้ายแล้วนะนั่นนะสองดอกนั้นขึ้นหมดแล้วเอาเจ้าขึ้นไม่หน่อย
หักไปเลย
แบบมือสั่นอ่ะ
ไม่ได้หิว
โธ่
ทิ้งไปอีกขีดนึง
เวอร์ก็เวอร์
ขีดครึ่ง สวย แก้ว
เหลือไว้ให้โรยไหม
เฮ้ย เอาไว้ให้เขารู้
โอ้ ทำดีมาทุกดอก
นี่ครับเพื่อน หมดกระจุกนี้แล้วครับตูม ก็ไม่ได้ตูมแล้วไปเยอะแล้วครับโอเค เปิดประเดิม คืนที่2ครับโดยเห็ดเปงแรก เต็มเปงนะครับแบบว่าไม่ต้องมีใครเจอแล้วเรามาเจอแบบตามเขานะครับ เหมือนเดิมครับตามสูตรก็เดี๋ยวไปข้างหน้าต่อครับ ไม่เดินถ่ายนะครับเดี๋ยวเจอค่อยถ่ายครับ
ปลูกไว้ผมปลูกไว้
ตามลุ้นตามเชียร์กันไหมครับ ถึงแล้ว